พร้อมแล้วไหมเด็กตูนเฮ้อพร้อมแล้วไหม พร้อมกันหรือยังเด็กสตูลไม่ควรพลาดกับการคัดเลือกนักฟุตบอลทีม พีที สตูล FC รุ่นอายุ 17-22 ปี คัดเลือกกันวันที่ 6 กรกฎาคม 2567 ณ สนามอบจ.สตูล เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป พร้อมหรือยังฟิตร่างกายให้พร้อมกับการคัดเลือกทีมฟุตบอล พีที สตูล FC เด็กสตูลอย่าพลาด เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งกลับมาดูในส่วนของรายละเอียดกันนะครับว่ารายละเอียดลึกๆนั้นมีอะไรบ้างสำหรับการคัดเลือกคัดตัวของนักกีฬาฟุตบอลนะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซินกันก่อนนะครับแล้วก็ท่านที่กดติดตามแล้วนะฝากคุณผู้ชมกดที่กระดิ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งและกดเลือกหัวข้อทั้งหมดนะครับเวลามีเทปรายการออกอากาศเนี่ยมันจะมีระบบแจ้งเตือนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับและคุณผู้ชมจะดูในทันทีหรือคุณผู้ชมจะดูในภายหลังก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับก็สุดแท้แล้วแต่คุณผู้ชมครับสิทธิและเสรีภาพเป็นของพี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะครับ <laughs> ไม่ลงสสนะครับไม่เอาครับ อยู่ด่าสสแบบนี้แหละดีแล้วครับเราลงสสให้เพื่อนด่าอยู่ทำไมครับนะครับเราด่าสสไม่ดีกว่าหรือครับนั่นนะครับแล้วทีนี้ฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้นะครับงานบุญงานวัดงานมัสยิดงานการกุศลต่างๆประชาสัมพันธ์ให้กับท่านฟรีๆครับงานนะครับงานขึ้นบ้านใหม่งานเลี้ยงน้ำชางานบวชงานศพงานแต่งครับอันนี้ประชาสัมพันธ์กันได้ฟรีเช่นกันนะครับติดต่อมาได้เลยครับ 0993154905 นะครับหรือจะฝากข่าวไว้ที่ร้านสลาวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลสาขามะนังก็ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเอารายละเอียดมาประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันนะครับสำหรับการฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันเข้ามาครับช่วงนี้มีข่าวฝากมาประชาสัมพันธ์กันเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวก็จะทยอยบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมก็แล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับการร่วมกันลงโฆษณาครับ 0993154905 30 เทป 1,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับการร่วมกันลงโฆษณานะครับแล้วก็จะมีในส่วนของข่าวงานบุญนะครับ วัดปัณรสารามผัง 15 อำเภอมะนังจังหวัดสตูลเขาจะทำการทอดผ้าป่ากันขึ้นนะครับขอดูสไลด์แป๊บนึงครับเขาจะทำการทอดผ้าป่าขึ้นในวันเสาร์นะครับงานจะจัดวันเสาร์กับ30วันเสาร์29 กับวันอาทิตย์ 30 มิถุนายน 2567 นะครับ คุณผู้ชมหลายๆท่านที่ไม่สามารถที่จะมาร่วมเดินทางไม่สามารถเดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดได้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคารกับทางวัดกันได้เลยครับบัญชีธกส.เลขที่บัญชีนะครับทำไมวันนี้มันผิดพลาดมากจัง นะครับ พูดเอาหลังมาหน้าพูดเอาหน้าไปหลังนะครับหรือบางทีพูดไม่ชัดเจนนะเนี่ยครับ ก็สนุกสนานเฮฮากันไปครับเลขบัญชีธนาคารนะครับ 02-021-714-2503 ครับ 02-021-714-2503 ชื่อบัญชีวัดปัณรสาราม นะครับนี่คือข่าวงานบุญที่ฝากกับคุณผู้ชมกันนะครับอย่าลืมนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งวันที่ 29 และ 30 มิถุนายน 2567 ครับข่าวงานบุญทอดผ้าป่าสามัคคีวัดปัณรสารามหรือวัดผัง 15 อยู่ที่ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับ เลขที่บัญชีในการร่วมกันทำบุญครับธกส.ครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับหรือธกส.เลขที่บัญชีนะครับนี่แหละครับ เลขที่บัญชีครับ 02-021-714-2503 02-021-714-2503 ครับชื่อบัญชีวัดปัณรสารามหรือวัดผัง 15 ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับนี่คือข่าวฝากประชาสัมพันธ์แล้วก็จะมีข่าว คืนสู่เหย้า ศิษย์เก่านะครับไม่ว่าจะเป็นของวิทยาลัยการอาชีพละงูอยู่ที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับวันเสาร์ที่ 22 มิถุนายน 2567 ศิษย์เก่าก็ไปร่วมงานกันได้หรือจะเป็นร่วมงานสังสรรค์ศิษย์เก่าคืนสู่เหย้าชาวเกษตรสตูลนะครับวันเสาร์ที่ 22 มิถุนายน 2567 เช่นกันนะครับก็วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลศิษย์เก่าทุกรุ่นก็สามารถที่เข้าร่วมงานกันได้นะครับแล้วก็จะมีข่าว ผมไม่ได้เอาสไลด์ลงมานะครับข่าวทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาของโรงเรียนนิคมซอย 10 ครับอยู่ที่บ้านซอย 10 ตำบล ควนกาหลงอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลนะครับ จะทำการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาวันที่ 14 กรกฎาคม 2567 นะครับเพื่อใช้ในการสร้างห้องน้ำให้กับนักเรียนครับซึ่งห้องน้ำที่ใช้อยู่มันชำรุดทรุดโทรม นะครับเดี๋ยวผมจะบันทึกเทปอีกครั้งหนึ่งในเทปหน้านะครับ อันนี้คือเราบอกรายละเอียดกันก่อนคร่าวๆนะครับ ร่วม ทำบุญนะครับทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาในการสร้างห้องน้ำให้กับนักเรียนได้นะครับที่เลขที่บัญชี 919-061-3953 นะครับ 919-061-3953 ชื่อบัญชีระดมทุนเพื่อการศึกษาโรงเรียนนิคมซอย 10 ครับเป็นธนาคารกรุงไทยนะครับธนาคารกรุงไทยครับชื่อบัญชีระดมทุนเพื่อการศึกษาโรงเรียนนิคมซอย 10 เลขที่บัญชีครับ 090 661 3953 นะครับในวันอาทิตย์ที่ 15 กรกฎาคม 2567 จะทำการทอดผ้าป่าเพื่อนำเงินมาจัดสร้างห้องน้ำให้กับนักเรียนนะครับซึ่งโรงเรียนนิคมซอย 10 อยู่ที่บ้านซอย 10 ตำบลควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูลนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมบุญทอดผ้าป่ากันได้เลยกับทางโรงเรียนนิคมซอย 10 ตำบลควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูลครับ นี่คือข่าวที่ฝากมาประชาสัมพันธ์กันในช่วงนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของเรากันต่อนะครับในเทปนี้ก็คือในเรื่องของการคัดตัวนักกีฬาฟุตบอล ที่จะมาเข้าในสังกัดทีม PT สตูล FC ครับซึ่งเขาจะคัดเลือกเยาวชนอายุ 17-22 ปีครับเขาจะทำการคัดเลือกกันในวันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคม 2567 นะครับณสนามอบจ.สตูลครับ สนามอบจ.สตูลอยู่ตรงไหนก็คืออยู่ตรงที่หลัง ตรงนั้นหลังใกล้ๆกับโรงเรียนสตูลวิทยาครับ ขอไปครับอยู่ใกล้ๆกับหลังโรงเรียนสตูลวิทยาตรงนั้นแหละครับมันจะอยู่กับหลังอะไรนะตรงนั้นรู้สึกจะเป็นห้องสมุดประชาชนใช่ไหมครับตรงนั้นเข้าไปในซอยครับ ขออภัยครับเข้าไปในซอยนะครับมันจะมีซอยอยู่ครับคุณผู้ชมเลี้ยวไปทาง ถนนไปทางโรงเรียนสตูลวิทยาครับแล้วมันจะมี3แยกอยู่นะครับแล้วก็เข้าไปตรงนั้นได้เลยครับหรือที่เราเรียกกันว่าสนามกีฬากลางอันนั้นแหละก็ตรงนั้นแหละครับ สนามกีฬากลางนะครับสนามกีฬากลางของจังหวัดครับ ตรงนั้นเลยครับ ไม่ใช่สนามราชกิจประการนะครับคนละที่กันครับสนามอบจ.ก็คืออยู่ใกล้กับโรงเรียนสตูลวิทยา นะครับ เขาจะทำการลงทะเบียนเนี่ยตอน 8 โมงนะครับ 8 โมงนี้ลงทะเบียนก่อนครับแล้วก็ 9 โมงนั้นจะทำการคัดตัวคัดเลือกนักกีฬาฟุตบอลครับเพื่อที่จะมาเข้าสังกัดทีม PT สตูล FC นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการจะเข้า คัดตัวก็เตรียมร่างกายให้พร้อมครับ โอกาสสำหรับ ทุกคนมาถึงแล้วนะครับเด็กสตูลอย่าพลาดครับเขารับสมัครเฉพาะคนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดสตูลเท่านั้นนะครับ ภูมิลำเนาอยู่จังหวัดอื่นคัดไม่ได้นะครับเอาเฉพาะคนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดสตูลครับ ถามว่าภูมิลำเนาอยู่ในสตูลคืออะไรก็คือมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านของจังหวัดสตูลครับ นะครับนี่คือภูมิลำเนานะครับ มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านของจังหวัดสตูลนะครับแต่ถ้าอยู่เกิดที่สตูลแล้วไปอยู่ที่อื่นไปเรียนที่อื่นแล้วชื่อไปอยู่ที่จังหวัดอื่นอันนี้ต้องไปคุยกันเองนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้ครับ บางคนเนี่ยเกิดที่จังหวัดสตูลครับภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่สตูลแล้วไปเรียนอยู่ต่อที่อื่นครับไปเรียนระดับปริญญาตรีต่อที่อื่นแล้วต้องย้ายชื่อไปอยู่ที่อื่นนะครับ แล้วถ้าจะมาคัดเลือกเนี่ยอันนี้ต้องไปคุยกันเองนะครับว่าได้หรือไม่ได้นะครับ ต้องไปคุยกันเองนะครับแต่ถ้าเป็นชื่ออยู่ในภูมิลำเนาของจังหวัดสตูลเลยเนี่ยอันนี้ก็คือมีโอกาสในการเข้ารับคัดเลือกแน่นอนแล้วครับ 100% แล้วครับจะได้หรือไม่ได้อยู่ที่ฝีมือในการเล่นฟุตบอลของท่านแล้วนะครับ เข้าใจรายละเอียดนะครับ บางท่านไม่รู้อีกครับอายุ22อายุ 17 ถึง 22 ปีเนี่ยมันเกิดพ.ศ.ไหนครับเกิดพ.ศ. 2545 ถึง 2550 ครับ นี่ครับพ.ศ.เกิดนะครับ 2545 ถึง 2550 ครับพ.ศ.เกิดนะครับ แล้วก็จะต้องเอาบัตรประจำตัวประชาชนมาด้วยนะครับเพื่อใช้ในการลงทะเบียนในการคัดตัวครับ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนั้นจะต้องนำมาเองนะครับเช่นเสื้อกางเกงถุงเท้ารองเท้านะครับหรือสนับแข้งครับรองเท้าสกัดนะครับ อันนี้ต้องเอามาเองนะครับพามาเองเลยครับอุปกรณ์อื่นๆพามาเองครับ นะครับ เตรียมตัวให้พร้อมครับสำหรับ เยาวชนหนูๆที่ต้องการจะคัดตัวเป็นนักฟุตบอลทีม PT สตูล FC ครับอายุตั้งแต่ 17 ถึง 22 ปีนะครับหรือเกิดในช่วงพ.ศ. 2545 ถึง 2550 ครับดูในช่วงนี้สามารถเข้าคัดเลือกได้เลยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับในส่วนของหลักฐานอื่นๆก็จะต้องนำบัตรประชาชนมาด้วยนะครับบัตรประชาชนตัวจริงครับมาลงทะเบียนนะครับตอน 8 โมงครับลงทะเบียน แล้วก็จะทำการคัดตัวเนี่ยตอน 9 โมงครับ นะครับ อุปกรณ์อื่นๆพามาเองนะครับอุปกรณ์ส่วนตัวอื่นๆพามาเองกางเกงกีฬาพามาเองเสื้อกีฬาพามาเองครับถุงเท้าพามาเองรองเท้าสกัดพามาเองสนับแข้งพามาเองครับอื่นๆพามาเองได้หมดเลยครับน้ำมันมวยก็ต้องใช้ด้วยใช่ไหมครับ นะครับพามาเองหมดเลยครับอุปกรณ์อื่นๆพามาเองครับ นะครับแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมครับอย่าป่วยก็แล้วกันครับวันคัดเลือก 6 กรกฎาคม 2567 อย่าป่วยนะครับ ถ้าป่วยแล้วพลาดทันทีครับถ้าป่วยถ้าฝืนได้ก็ฝืนนะครับถ้าอยากจะเป็นนักฟุตบอลทีม PT สตูล FC ครับ นะครับนี่คือข่าวที่มาประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับหลายๆท่านมีลูกมีหลานอยู่ในช่วงอายุ 17-22 ปีครับฝีมือในการเล่นฟุตบอลดีครับ เตะเก่ง โน่นนี่นั่นครับเป็นเขาเรียกอะไรนะเคยได้รางวัลโน่นนี่นั่นครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมนี่รางวัลดาวซินโวนี่ใช่ไหมครับรางวัล ผู้รักษาประตูอะไรเนี่ยนะครับอันนี้คือสามารถที่จะเป็นโปรไฟล์ของเราในการเข้าไปคัดเลือกได้เลยครับเรามีโปรไฟล์ดีครับเราสามารถที่จะมีโอกาสรุ้นได้มากกว่าในการเข้าไปเป็น นักฟุตบอลทีม PT สตูล FC นะครับเพราะฉะนั้นน้องๆหนูๆอย่าลืมอย่าพลาดนะครับสำหรับการเข้าคัดเลือกเพื่อเป็นนักฟุตบอลทีม PT สตูล FC ครับ คุณผู้ชมครับฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้นะครับทาง ช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมพร้อมที่จะดูแลคุณผู้ชมฝากกดติดตามกันด้วยก็แล้วกันนะครับทีนี้มาดูของเรากันต่อนะครับของเราครับในส่วนที่เป็นโฆษณาแฝงกันนะครับก็คือในเรื่องของโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ dtac นะครับอันนี้ก็คือเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับตัวเน็ตไม่อั้นลด speed มาลดความเร็วคุณผู้ชมแคปหน้าจอนี้ไว้แล้วก็กดรหัสในการสมัครตามตรงนี้ได้เลยนะครับผมไม่ลงรายละเอียดผมไม่ลง detail นะครับเพราะว่าเราเป็นโฆษณาแฝงครับตัวนี้จะเป็นของ dtac ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับเน็ตไม่ลด speed มาลดความเร็วตัวจริงเสียงจริง4เมกกับ2เมกแถมโทรฟรีในเครือข่าย dtac อย่างเดียวนะครับนาน30วันกันเต็มๆครับราคาตามนี้ครับกดรหัสตามนี้ครับผมไม่ลง detail นะครับ ทีนี้ตัวนี้จะเป็นของ dtac ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมครับแล้วก็เน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีครับ10เมกะบิต per sec 482 บาทรวมภาษีนะครับนาน30วันกันเต็มๆกดรหัสตรงนี้กันได้เลยครับยังสมัครได้อยู่สำหรับโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ AIS ในระบบเติมเงินครับก็เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เลยครับเน็ตไม่มาลด speed มาลดความเร็วนะครับจะเอาความเร็วเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่จำนวนวันกี่วันก็กดรหัสตามที่เห็นตรงนี้กันได้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ครับ นะครับไม่ลงรายละเอียดไม่ลง detail เยอะครับเราเป็นโฆษณาแฝงนะครับ AIS ในระบบเติมเงินตัวนี้เหมือนกันครับทุกเบอร์เหมือนกันครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ เน็ต4เมกกับ2เมก1วัน2วัน7วัน30วันครับกดรหัสได้เลยราคารวมภาษีแล้วตรงนี้ได้เลยครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของ AIS ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมครับแล้วก็ 3G กับ 4G นี่เป็นตัวเน็ตไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับแต่ถ้าเป็น 5G เนี่ยเขาแถมฟรี1 GB ต่อ 1 วัน นะครับแต่ 3G กับ 4G นั้นคือไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วกดรหัสตามตรงนี้ได้เลยแคปหน้าจอเอาไว้ได้เลยครับคุณผู้ชม ต่อมาตัวนี้จะเป็นของ True กันบ้างนะครับในระบบเติมเงินเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนี้ยังสมัครได้อยู่นะครับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ราคารวมภาษีก็482 บาทนะครับ เน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีครับ10เมกนะครับกดรหัสตามที่เห็นตรงนี้ได้เลยต่อมาตัวนี้จะเป็นของ True ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิม2เมกกับ4เมกโทรฟรีในเครือข่าย True อย่างเดียว30วันกันเต็มๆกดรหัสตามที่เห็นตรงนี้ได้เลยครับผมไม่ลงรายละเอียดนะครับเพราะว่าเราเป็นโฆษณาแฝงตัวนี้ก็จะเป็นของ True เหมือนกันครับ ทุกเบอร์เหมือนกันนะครับก็คือ แบบ1วัน35บาทรวมภาษีแล้วก็แบบ7วัน193บาทรวมภาษีนะครับอันนี้คือแคปหน้าจอไว้กดตามรหัสตรงนี้กันได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นของ True ในระบบเงินเหมือนกันนะครับแล้วก็เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมครับแล้วก็ตัวนี้24ชั่วโมงนะครับเน็ต10เมกไม่อั้นมาลด speed มาลดความเร็วราคา43บาทแล้วก็แถมโทรฟรีเฉพาะ True อย่างเดียวนะครับกดรหัสตรงนี้ได้เลยแคปหน้าจอนี้เอาไว้นะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับร้านสรวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลกันได้เลยตามช่องทางตรงนี้นะครับไม่ลงรายละเอียดไม่ลง detail เยอะครับเพราะเราเป็นโฆษณาแฝงกันเข้ามาฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยก็แล้วกันนะครับเทปหลักก็คือออกอากาศทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมส่วนช่อง YouTube อื่นๆจะนำเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับเจอทางช่อง YouTube อื่นๆฝากคุณผู้ชมมากดติดตามหรือมาชมทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ ขอไปครับ ทีนี้เรามาย้ำของเรากันต่ออีกนิดนึงนะครับ อีกครั้งหนึ่งสำหรับ การคัดตัว เพื่อที่จะเป็นนักฟุตบอลทีม PT สตูล FC นะครับ โดยเฉพาะวัยรุ่นเยาวชน ชายนะครับ วัยรุ่นเยาวชนชายที่อายุ 17-22 ปีครับ หรือผู้ที่เกิดในช่วงพ.ศ. 2545 ถึง 2550 นะครับ เข้า ร่วมคัดเลือกเป็นนักฟุตบอลทีม PT สตูล FC กันได้นะครับ หลักฐานที่จะต้องใช้นั่นก็คือคุณจะต้องเป็นคนที่อยู่ในภูมิลำเนาของจังหวัดสตูลนะครับ ในภูมิลำเนาก็คือในทะเบียนบ้านของจังหวัดสตูลนะครับ แต่ถ้าใครที่ เกิดที่จังหวัดสตูลเคยมีภูมิลำเนาอยู่ที่สตูลแล้วไปย้ายไปเรียนต่อที่อื่น แล้วย้ายชื่อไปอยู่ที่จังหวัดอื่นก่อนเนี่ยนะครับ อันเนี้ยคุณผู้ชมลองไปคุยกันดูนะครับ ว่าสามารถที่จะเข้า รับการคัดเลือกได้หรือไม่นะครับ อันเนี้ยก็คือมันเป็นเงื่อนไขอยู่นะครับ คุณผู้ชมลองไปคุยกันดูก่อนนะครับ แล้วก็นำบัตรประชาชนตัวจริงไปด้วยนะครับ เพื่อใช้ในการลงทะเบียน ของการคัดตัวนะครับ เขาจะเริ่มลงทะเบียนเนี่ยตอน 8 โมงตรงนะครับ แล้วก็ 9 โมงตรงนี้ก็จะเริ่มทำการคัดตัวนักกีฬาฟุตบอลแล้วนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์อื่นๆนำมาเองนะครับ อุปกรณ์ส่วนตัวอื่นๆนำมาเอง เช่นเสื้อกีฬา อันนี้พามาเองครับ กางเกงกีฬาพามาเองครับ ถุงเท้าพามาเองนะครับ รองเท้าสกัดพามาเองครับ แล้วก็สนับแข้งพามาเองครับ หรืออื่นๆต้องพามาเองทั้งหมดนะครับ น้ำมันมวยต้องใช้ด้วยไหม ผ้า พันผ้าสก๊อตใช่ไหมเขาเรียกผ้าสก๊อตใช่ไหมครับ ผ้าพันเนี่ยต้องพามาเองด้วยนะครับ ต้องใช้ด้วยไหม ถ้าต้องใช้ก็คือพามาเองให้หมดเลยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แล้วก็จะทำการคัดเลือกกันในวันที่ 6 กรกฎาคม 2567 นะครับ ที่สนามกีฬาอบจ.สตูลนะครับ ซึ่งสนามกีฬาอบจ.สตูลนี้อยู่ใกล้กับโรงเรียนสตูลวิทยานะครับ เป็นสนามกีฬากลางของจังหวัดสตูลตรงนั้นเลยนะครับ แล้วก็ ในรายละเอียดอื่นๆเนี่ยนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ รายละเอียดอื่นๆไม่มีแล้วครับ ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพื่อที่จะเข้าร่วมในสังกัดสโมสรนะครับ เพื่อที่จะไปแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 3 นี่ครับ ลุยศึกฟุตบอลไทยลีก 3 นะครับเขาคัดเลือกครับเขาคัดเลือกตัวนักกีฬาฟุตบอลนะครับ เพื่อเป็น นักฟุตบอลในสังกัดทีม PT สตูล FC ครับ นะครับ เพื่อที่จะไปแข่งในลีกศึกฟุตบอลไทยลีก 3 ครับ นะครับใครที่มีฝีมือดีๆนะครับ ใครที่มีลูกมีหลานที่รักและชื่นชอบในเรื่องของการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนะครับ สามารถที่จะพาไปคัดเลือกคัดตัวกันได้เลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งวันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคม 2567 ที่สนามกีฬาอบจ.สตูลอยู่ใกล้กับโรงเรียนสตูลวิทยานะครับเขาจะทำการลงทะเบียนเนี่ยตอน8 โมงนะครับ8 โมงนี่ลงทะเบียนกันก่อนนะครับว่ามีใครบ้างที่จะมาคัดตัวตอน8 โมงนี่ลงทะเบียนครับพอ9 โมงที่จะเริ่มทำการคัดตัวแล้วนะครับถ้าฝีมือดี ก็จะได้เป็นนักกีฬาฟุตบอลในทีม PT สตูล FC ครับ นะครับนี่คือข่าวที่ฝากมาประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับเพราะฉะนั้นเด็กสตูลครับไม่ควรพลาดครับโอกาสมาถึงเรียบร้อยแล้วครับอย่าพลาดนะครับโอกาสมาเราต้องรีบคว้าเอาไว้ก่อนครับได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อโอกาสมาถึงเราแล้วเราต้องรีบคว้าโอกาสนั้นเอาไว้ก่อนนะครับไปคัดตัวกันเลยครับอายุ 17-22 ปีครับย้ำกันอยู่นี่แหละครับอายุ 17-22 ปีนะครับหรือที่เกิดปีพ.ศ. 2545 ถึงปีพ.ศ. 2550 ครับ แล้วก็จะต้องมีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดสตูลนะครับก็คือชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านของจังหวัดสตูลครับพาไปคัดเลือก เป็นนักกีฬาฟุตบอลทีม PT สตูล FC กันได้เลยนะครับเพื่อที่จะไปแข่งขันในฟุตบอลไทยลีก 3 ใช่ไหมครับอะไรนะ ใช่ไหมครับเพื่อจะไปฟุตบอลไทยลีก 3 ครับไปแข่งขันศึกฟุตบอลไทยลีก 3 นะครับ นี่ครับเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับที่สำคัญวันที่ 6 กรกฎาคมอย่าป่วยเด็ดขาดนะครับถ้าป่วยถ้าฝืนได้ก็คือฝืนไปก่อนนะครับมันโอกาสของเรามาถึงแล้วครับอย่าให้พลาดโอกาสนี้เป็นเด็ดขาดเลยนะครับโอกาสไม่ได้มีกันบ่อยๆนะครับโอกาสไม่ได้เข้ามาหาเราบ่อยๆครับเมื่อมีโอกาสเราต้องรีบคว้าเอาไว้ก่อนครับได้หรือไม่ได้สำเร็จหรือไม่สำเร็จนั้นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือแรงกระตุ้นแรงผลักดันนะครับบอกให้กับทุกท่านได้ทราบว่าโอกาสมาถึงเราแล้วเราคว้าโอกาสนั้นเอาไว้ก่อนครับป่วยยังไงก็ต้องไปครับ ถ้าป่วยก็ต้องไปนะครับไปก่อนครับไปเอาไป ดูประสบการณ์ก่อนก็ได้นะครับคือเราป่วยแล้วเราไปคัดเลือกแล้วเราแพ้ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเราไปเอาประสบการณ์ในส่วนนั้นแล้วครับ มันมีประโยชน์ต่อเราแล้วนะครับนี่คือบอกปลุกกระแสสำหรับเด็กสตูลนะครับ ที่ชื่นชอบและรักในกีฬาฟุตบอลครับโอกาสมาถึงเราแล้วคว้าโอกาสเอาไว้ก่อนครับอย่าปล่อยให้หลุดมือนะครับ ไปคัดเลือกแล้วแพ้ไปคัดเลือกแล้วไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับแต่เราต้องเอาโอกาสนี้เอาไว้ก่อนคว้าโอกาสนี้เอาไว้ก่อนครับนะครับฝากทุกๆท่านครับมีลูกมีหลานย้ำอีกครั้งหนึ่งพาไปคัดเลือกเป็นนักฟุตบอลทีม PT สตูล FC กันได้เลยครับนะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับคัดเลือกกันที่สนามกีฬาอบจ.สตูลวันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคม 2567 นี้ครับ